ชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตรจิตชื่นบานสลานเลื่อนอยู่ทุกคู่ทุกนาม อันความกลมเกลียวอันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใดถ้าพระสงฆ์มีรวมใจภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อมพึ่งดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่รักก็จะเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวาง ลงพระเดชบ่จางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวอันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศ
จะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐเจ้าวัฒนะปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี พวกเราเอามือลงครับแล้วหันหน้าไปทางด้านบนหอประชุมครับเราจะร่วมกันสวดมนต์นะครับหันกลับมาลูกไปทางด้านบนหอประชุมตรงนู้นครับ ใครที่นับถือศาสนาพุทธนะครับให้ถอดหมวกและพนมมือครับใครที่นับถือศาสนาอื่นให้ทำตามศาสนกิจของท่านนะครับเป็นสวดมนต์สั้นพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กอง ต้อง ถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายคำนับ ถวายคำนับ พวกเราครับหันหน้ากลับเข้าวงเหมือนเดิมครับและขอเสียงปรบมือกับท่านประธานและผู้ติดตามและคณะคุณครูของเราดังๆ พวกเราครับยืนตรงไหนนั่งอยู่ตรงนั้นครับ นั่งเลยลูกนั่งเลยครับห้ามเสียงดังห้ามส่งเสียงดังลูก ความสนุกเราได้จบลงแล้วนะครับต่อไปก็เข้าสู่กระบวนการทางการลูกเสือเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเรียนเชิญครับ
อ่ะนั่งระเบียบ นั่งระเบียบ ยืด ฟังนัดหมายให้ดี เดี๋ยวหลังจากนี้ เราจะ ขึ้นไปบนหอประชุมไปเป็นแถวทีละหนึ่งแถว รับทราบ ขึ้นไปแล้วทุกคนรับข้าวต้ม และสิ่งที่เราจะได้อีกหนึ่งอย่างนั่นคือสาหร่าย เรายังมีค้างกันอยู่ เพราะนั้นในกล่อง